ถึงช้าไปต้องช้ำใจ แน่นอนตะนอนตะนอนตะนอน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  <laughs> โอเคครับผมก็รับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะเกมของ Super Golf Dice ของเราผมเกมไดกอล์ฟค่าย PG เกมใหม่ล่าสุดของเราเพื่อมาจัดกันเลยดีกว่ามา วันนี้ดูมาที่300นะครับผมจัดไปชุดใหญ่กระติบขอเปิด bet 10ไปก่อนเรามาได้กันนะลูกคิวมาดอกเล็กสวยงามมีวานมาเต็มกระดองใจ เสกเป็นตัวอะไรครับผมเสกมาเสกคาตาเอเรอปุบกับดอกนี้มาเสกสองถุงด้วยถุงน้ำอุ้มมือน้ำอุ้มมือมาเสกมา ตีลาตัวอะไรตัวอะไรลูกคิวปุบกับ สวยงามเป็นของหมวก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 เพื่อนลูกกับอ่ะลูกกับอ่ะเต็มกระดองใจ เปิดมาต้องแต่แน่นอนว่า800ครับ มีไหมขยับไป เป็น50อ่ะ50เดี๋ยวว่าเอได้สื่อมาขอ12สวยงามประหลาดแต่เพื่อนลูกกับคิวคิวโอเคเด้อไปหนึ่งตัวสวยงามประหลาดแต่ลูกก็เด็กเป็นหมวกหมวกได้ไหมหมวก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 จ๋าหมวกโอ้โหไม่ให้หมวกกูโอ้ยดอกนี้ไม่เจ้าของเต็มกระดองใจอีกแล้ว เป็นตัวอะไรขอแบงๆนะจ๊ะอึดอึดอัพ10เลยเต็มกระดองใจสวยงามอร่อยแต่โอ้ยไม่ก็มา10,000โอ้ยของแต่วะ scatter ลงเลยไหมลงไหมลงเพื่อนเรื่องลงมา วิเศษไหมเสกเป็นตัวอะไรเพื่อนขอน้องอุ้มมือได้ไหมอุ้มมือ scatter ลงมาก่อน scatter เสกมาลูกกับลูกกับอายตรงถุงมือเอเลอร์ตัวลูกพ่อเต็มกระดองใจอีกแล้วล่ะไม่10,000ครับผมโอ้ยของแล้วอ่ะมีไหมมาเบ็ดร้อยแม่งเลย เดี๋ยวฉันจะเสกจะช้ามือเจอรงไรทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอกำลังขาย ดิ้งดิ้งน้องตาลาดิ้งดิ้งน้องเทเลยมาคูณสี่โอ้สามร้อย โอ้โหเข้าฟรียากอยู่นะเกมเนี้ยทำมาเล่นนะครับ เข้ายากแบบเอาเรื่องเลยเจได้สื่อมาอีกแล้วล่ะเสกให้กู กูไม่เสกวะไม่เสกไม่เข้าฟรีด้วยโอ้ my god เข้ายากจัง วัดเลยไหม bet 200ไหมเพื่อน คิวสวยงามลูกบอเต็มกำลังใจเสกเป็นตัวอะไร10 10 20 30 40 10 20น้องมูกราวดอกนี้คูณไปโป้งแตกแตกไหล10มากบกลับมาอีกสองด้วยมีเกณฑ์มาตีละ ไหลอยู่เพื่อนไหลแล้วโอ้โห scatter จะลองครับผมมาอีก2,400โอ้โหเข้ามา bet 200แม่งเลยอุ้ยวายเต็มกำลังใจกูแล้วไม่ต้องมีเพื่อนเสกไปแล้วเลยกูสวยลูกจ้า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  ลูกจ้าลูกจ้าตัวอะไรขอหมวกได้ไหมครับผม มาตีละหมวกมาแล้วลูกเราคูณ7มัน เจ็บไปมาโอ้ไม่ก็ โอ้เย่โอ้เจ็บปีบอกเลยโอ้ไปดีมา75,000เพื่อน พอเลิกเลยครับผมอุ้ยโอเคเพื่อนครับวันนี้เกมใหม่เราปังมากเลยครับผมแล้วก็กำไรมาที่ประมาณ89,000นะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกูเกลือจิกกระเบลเราจุลกูให้ด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย